สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่นในเกม Jumputi Heroes อ่าครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำอีเวนต์นะอ่าฮะ ส่งท้าย Bleach เทพมรณะอ่าฮะ โดยการสุ่มตู้นี้ดีกว่า มา อ่า เป็นสุ่มตู้ที่ว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะ นั่นก็คือ อ่า ซาราคิเคนปาจินะ อือฮึ เป็นสีแดงใช่ไหม อ่า สีแดง เห็นเขาบอกว่าค่อนข้างโจมตีรุนแรงนะ อือฮึ เออเนี่ย ทักษะพวกนี้ใช่ไหม เออ เป็นตัวที่โจมตีรุนแรงมากมากมากเลยนะ แล้วก็อีกคนก็คือว่า <coughs> อุจิกิลูเคียนะ อือฮึ อ๋อ เป็นร่างแบบว่า ปลดบังไคใช่ไหมร่างนี้ ทั้งสองร่างเป็นร่างปลดบังไคหมดเลยนะ แต่ว่าผมเลือก อืม เคนปาจินะ ซารากินะอ่ะฮะ โอเค อันนี้ตู้ด็อกเตอร์ อ่า อะไรนะ โตนเหรอสโตน โอเค เรามาสุ่มตู้เกลือตู้ฟีนก่อน อืม <coughs> ตู้นี้ผมออกลุ้งบ่อยนะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ตัวที่ผมต้องการเลย <laughs> ซูนิวสู้สู้ ชูนิ้วสู้สู้ อือฮึ อ่า ถ้าผมว่างๆผมจะมาจัดอันดับนะ ของการดูเรทแต่ละตัวนะว่าเก่งหรือยังไงนะ อันนี้จะหมดวันที่ยี่สิบสามใช่ไหม ยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ดก็ใกล้แล้วนี่ มา ผมมาขอจัดสักหน่อย ที่จริงผมกะว่าจะเก็บได้สักหมื่นนะ ให้มีสักหมื่นเพชรนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้ว <laughs> ผมเก็บไม่ทันแล้ว มา ถอนหายใจแบบยาวๆ เก็บมาตั้งนานนม ขอกอบลุงหน่อย อือหือ เพื่อจัดจัดอะ อืม เฮ้ย มันมีแตกอย่างนี้ด้วยเหรอ ไหนอะไหน นี่เหรอ เอาเฮ้ย ด็อกเตอร์สโตน อ๋อ มีแตกตัวลุงอย่างนี้ด้วยเหรอ มา เมื่อกี้แตกตัวลุงใช่ไหม เพื่อนๆเห็นใช่ไหม เออ เดี๋ยวผมคิดไปเอง นี่ผมรีบกดไป เดี๋ยวอันนี้สิบแล้ว หลักสิบแล้วเจ็ดครั้ง <coughs> เหนื่อยใจแล้วเนี่ย โชว์เกลือให้เขาดูหน่อย อือ อ่ะ ยังไง เอาเฮ้ย ไม่ยังไง เอาแตก เอาตัวแรกด้วย อ๋อนี่ซ้ำได้มาแล้วสีแดง อืมแล้วก็ควีน ค่อยไปอัพค่อยไปอัพ โอเคตัวนี้เก่งนะเผาไหม้ได้ค่อนข้างจะเก่งเลยแหละ เออ ตัวที่เราต้องการจะมาไหมเนี่ยหืม ซาราคิ โอ้ย อย่างน้อยก็ไม่เกลือนะได้ลุกมาตัวหนึ่ง สีทองเหรอ แตกไหม ไม่แตกไม่แตกอย่างนี้ไม่แตก ข้ามไปเลย นามินี่ออกเยอะมากอ่ะเป็นตัว support ที่ดีนะนามิเนี่ย เปลี่ยนสีทองได้ค่อนข้างจะเก่งนะเออ ห้าครั้งสุดท้ายขอหายใจหน่อยๆ ต้องออกมั่งเลย สีฟ้ามาเลย แตก อีกที เออ มันต้องอย่างนั้นแหละ มันต้องอย่างนั้นดิ ตัวตัวหลังๆเลยเหรอ ใคร ลุ้นจัง โอ้ย อืมไม่ชอบเลย โอ้ย แต่อย่างนี้ไม่เอานะ หืมยังไง ดูเรทหน่อยดิ เรทก็ศูนย์จุดห้าก็ได้อยู่นี่ เออ ทำไมพี่เล่นตัวจังอ่ะ มาฟ้าอีกแล้ว เออเอาไง โอ้ช็อตอีกช็อตอีก เออ มายังไงตัวแรก บิชิต้าดราก้อนบอล โอเคจัดไปพี่น้อง จัดไปพี่น้อง เออ แล้วก็บอล <laughs> มาอีกที จะหมดนี่แหละสุ่มไม่หมดแหละ มาฟ้าอีกแล้วเหรอ อ่าแตก ยังไง ต่อต่อต่อ ต่อ แปลกไปฉากแปลกไป ตัวที่สามตัวที่สาม มิโกโลมาดราก้อนบอลอีกแล้ว นี่อะไร โอ้ ดราก้อนควีน หมดอะไรตายอยาก อุ้ยสองครั้งสุดท้ายเลยเหรอ อืม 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 แล้วไง แล้วไง แตกไหมเอาไหมอย่างนี้หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ มาสุดท้ายท้ายสุด จะเป็นใคร เออเอาดิลุงแล้ว ลุงแล้ว เอาดิ เอาดิ ตัวที่หกเหรอตัวห้าตัวเจ็ด ดินคูแล้วดินจา <laughs> มาซ้ำจัง เอาวะเอาวะ เอาวะ อืม ดินคูก็ดินใจแล้วโอ้ย ว่ามันมาแปลกๆอยู่ โอเค เหนื่อยใจ สุปว่าเกลือ ครับผมก็เชื่อไปนะสำหรับตู้นี้ก็เห็นว่าจะมีตู้ใหม่แบบสาวๆแบบบวงผู้ร้อนใช่ไหมเออฮะจะเข้ามานะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับแต่วันนี้เกลือต่อไม่ไหวแล้วบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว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 ผมเพิ่งเข้าไปดู ผม ผมเพิ่งเข้าไปดูจุดหมาย เฮ้ยพี่แกมาว่ะเฮ้ยใช่ป่ะ เนี่ยขอไปดูหน่อย รับก่อน อ่า เออใช่ พี่แกมานี่ไง ได้มาแล้ว เออนี่ไงใช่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  ได้มาแล้วโอเคผมขอตัวไปปั้นก่อนนะครับอ่าฮะ <laughs> ขอจากลาอีกทีแล้วกัน จังหวะนี้ไม่เกลือครับไม่เกลือ bye bye ครับ bye bye